แนะนำมีดสไลด์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 15 เซนนะคะ ไซส์พิเศษของร้านเราเลย ตัวนี้เป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ ไม้สักอย่างหนาเลย ใช้ไม้สักแห้งนะคะ ไม่เป็นเสี้ยนไม่เป็นผง สามารถล้างทำความสะอาดได้ ตัวนี้สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ 1-10 คมนะคะ สำหรับอันนี้ลูกค้าก็จะสั่งเอาไปสไลด์ทุเรียนนะคะ ได้ทุเรียนเกรด A เลยเพราะว่าหน้ามีดมันใหญ่สไลด์แบบได้แบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ สไลด์ทุเรียน สไลด์กอย สไลด์หน่อไม้ชิ้นใหญ่ๆ เผือกมันฟักทองอะไรสามารถสไลด์ได้หมดนะคะ งานของเราเป็นงานใบมีดสแตนเลสแท้รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมนะคะ มีดสามารถปรับหนาบางได้เนาะ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 1.6 ถึง 1.8 กิโลกรัมนะคะ เป็นงานไม้สักอย่างหนาเลยนะคะ เดี๋ยวจะวัดความยาวทั้งตัวให้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ประมาณ 57 เซนนะคะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ มีดร้านเรามีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาเนาะ ตัวนี้เป็นไซส์พิเศษนะคะ เวลาเราวัดนะคะ ความกว้างของใบมีดเราจะวัดเฉพาะตัวใบมีดตรงนี้นะคะ ตัวนี้ 15 เซนพอดีเลย แล้วก็ ความกว้างรวมขาสองข้างจะอยู่ที่ 18.5 เซนนะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ วันนี้เรามีมีด 3 ไซส์ แต่ทั้งหมดเลยมีดเรียบของเราจะมีทั้งหมด 7 ไซส์นะคะ ตัวนี้ แต่วันนี้มีตัวอย่างให้ดู 3 ไซส์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ 8.5 เซน 1 คมเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น 1 คมเหมือนกัน แต่เป็นมีดกว้าง 6.5 เซน ทั้ง 3 ไซส์เลย สินค้าเรามีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ โอเค สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าแปะเบอร์โทรไว้นะ เบอร์โทร 0892700795 ค่ะ แล้วก็เบอร์หนึ่ง 0813643109 ของเราทำเองขายเองทุกขั้นตอนนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 15 เซน 1 คมไว้ด้วยนะคะ